ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด น้องพัชรี
น้องพัด อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ 32แล้วค่ะ
อุ้ยแต่หน้ายังเด็กอยู่เนอะ
เด็กอ่ะตอนแรกคิดว่าไม่ถึงด้วยนะ
ใช่ จะถามว่าเรียนอยู่ที่ไหนแล้ว
ใช่สิ 30 กว่า
14 ปีทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้รับงานร้องเพลงบ้างค่ะ แล้วก็มีร้องอยู่ตามวงแห่ประยุกต์ด้วยค่ะ
โอ
วงอะไรนะ
้
วงแห่ประยุกต์อะค่ะ ตามงานบวชอะค่ะ ที่เขาแห่รอบโบสถ์ใช่
อ๋อ รถแห่ที่เขามีแห่ทำงานบวช
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อวงแห่ประยุกต์
ก็บางทีก็ไม่ได้ร้องบนรถต้องไปเดินร้องอยู่กับเขาด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ๋อก็ถือว่ายังอยู่ในแวดวงของรำวงย้อน
ใช่ค่ะ
การร้องเพลง
ยุคด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ ปรับใช้กันได้ค่ะ
อ่าฮะ
ครับผม
ติดตามรายการแล้วก็ติดตามมาทางไหนถึงได้เข้ามาประกวดได้
คือดูรายการนี้มาตั้งแต่เด็กมาก ดีใจมากที่ได้มารายการนี้คือใฝ่ฝันมากค่ะอยากจะมา
นี่เป็นครั้งแรกที่ตัดสินใจประกวดใช่ไหม
ครั้งแรก ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ตัดสินใจประกวดแล้วก็เลือกรายการนี้เลยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ถึงตอนนี้ต้องถึงเวลาเลือกลูกคู่แล้วครับจะเลือกใครครับผม
เลือกใครครับ
เอาละ
คนนี้หนูตั้งใจมาจากบ้านเลยค่ะ
ครับ
ตั้งใจจากว่า
เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ พี่ปุ๋ยค่ะ
นอกจาก พี่ปุ๋ยครับเชิญครับผม
พี่ปุ๋ยเชิญได้ลูกครูเรียบร้อยแล้วเพลงที่
ครับ
นั่นแหละ
ใช้วันนี้ใช้เพลงอะไรคะ
สาวอีสานรอรักค่ะ
พัชรีรออยู่แล้วกับเพลงสาวอีสานรอรัก
สวัสดีค่ะ
จ้าอยากใหญ่ตรงไหนสายตรงนั้นเลยนะคะ อยากมันมาสายตรงนี้เลยจ้า
ตรงนี้ได้เลยเนาะ
น้องเป็นสาวคนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนแต่แข้งยามแมลงฟันหวาน จะมีชายใดไผเดต้องการ จะมีชายใดอภัยเดต้องการ ไม้ปองน้องนั้นแม่ต้องการจะคอย
โอ้โหเอวดีจังเลยอะ
สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแรงมาเงาหอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอย จงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยฮักน้องบ่อยๆเพราะน้องได้พลอยดีใจ
เราไปอ้อนกรรมการหน่อยไหม
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยอยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังไง
เอวซะก่อน
คอยคอยคอยและน้องคอยจนอาย คิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล
เอวมาเอวมา
ขอบคุณค่ะ จะหมดรอบแล้วจะหมดรอบ
ลงลงลง หมดเวลาแล้วลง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 
รู้สึกว่าการแข่งลำวงนี่พี่บ่ายังไม่ยอมลง พี่บ่านี่ไปกินอะไรที่ไหนมา
แล้วทำไมต้องดุขนาดนี้
ผมต้องรับผิดชอบ
ถามพี่พัด
คุณนกไม่อยู่น้องเนี่ยจะถูกนิดถูกหน่อยไม่ได้จะต้องผ่านศพพี่ไปก่อน
ดูเป็นคนดีเลย
พี่พัดครับ พี่ปุ๋ยมาเป็นยังไงบ้าง ถูกใจไหม
โอ้โห จริต จริตเราต้องกันมากค่ะ
จริตพี่โอเคใช่ไหม
ถูกใจมากค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังทาง
พ่อดีกว่าครับ
คุณพ่อครับ
คะเป็นยังไงบ้างคะ
คุณปุ๋ยเขาเต้นดี
ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
แล้วนักร้องก็ร้องดี แต่ว่าไปกลางๆรู้สึกจะเหนื่อยๆสิท่านะก็โดยรวมแล้วก็ขอให้
โชคดี พี่สลับจิต
พี่องค์เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
ค่ะ
อ๋อ เฮ้ยออกไปก่อนออกไปก่อนยังไม่ถึงรอบ ยังไม่ถึงรอบจะใหญ่โตมาจากไหนไม่ผมไม่สนใจเอาลงไปก่อนเลย
ออกไปก่อน
ออกไปก่อน เออ เฮ้ยไปไม่ต้องไป เฮ้ย ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปไหวแล้วกลับมาเหอะกลับมา
วิ่งตามเข้าไปเลยใช่ไหม พี่อ๋องค่ะ
ค่ะ น้องพาดเสียงกว้างดีนะคะ แล้วก็เสียงใหญ่ แต่ว่าพอขึ้นท่อนแรกมาปุ๊บหนูเพี้ยนคำเลยนะคะ น้องภาษาขอนแก่นเพี้ยนเลยนะคะ แล้วก็แต่ร้องไปเรื่อยๆ ระหว่างช่วงท่อนกลางเนี่ยเสียงเหนื่อย เหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่ว่ายังกักกักอยู่ แต่ถือว่าร้องดีค่ะ ชอบค่ะ
ครับผม
พี่สามารถครับ
ครับ เสียงกลมใสเนาะแล้วก็อย่างที่พ่อกับพี่โอ่งบอกนะกำลังไม่ค่อยมี โดยรวมก็ทำได้สนุกนะ มีอนาคตครับ
ครับ อ่ะ น้องพัด
ติดต่องานยังไงครับ
ติดต่อได้ที่ Facebook นะคะ ภาษาไทยน้องพัด music โชว์เลยค่ะ พอพานไม่หนากาศชอช้างนะคะ น้องพัด music โชว์
รถแห่ต่างๆที่ขาดนักร้องที่จะไปรำไปร้องเพลงตามรถแห่ติดต่อน้องพัดได้ครับผม
ตั้งใจมาประกวดรายการนี้มาก ๆ เลยนะคะ ก็ขอทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
พัดครับ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังรอนะสำหรับรายละเอียดของประกันอุบัติเหตุต่างๆ หรือว่าประกันทั้งหลายแหล่วันนี้ค่ะ เรามีข้อมูลเกี่ยวกับประกันมาให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ จากบริษัท TQM ค่ะ
มาถึงช่วงชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ high season พูดง่ายๆภาษาไทยคือยอดนิยมในเรื่องการท่องเที่ยว แล้วที่สำคัญคือน่าท่องเที่ยวมากๆ เพราะช่วงนี้ครับสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านเรานั้นสวยงามเหลือเกินเนื่องจากประเทศยังไม่เปิด ไม่มีใครมาเที่ยว แล้วก็หยุดการเที่ยวไปพักใหญ่ธรรมชาติกลับมาสวยงามดังเดิม แต่พอไปเที่ยวแล้วมันก็ อาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างการท่องเที่ยวได้ วันนี้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับผู้เชี่ยวชาญด้านประกันการเดินทาง คุณผกามาศทองแก้มนาคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละฮะถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวนะฮะก็จะบอกว่าในช่วงเทศกาลที่เราจะไปท่องเที่ยวกัน บางทีมันเกิดอุบัติเหตุ เรามีวิธีอะไรป้องกันบ้างได้ไหมฮะ
สำหรับการเดินทางนะคะ เวลาเราเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยไม่ว่าเราจะเดินทางที่จังหวัดไหน โอกาสในการเกิดอุบัติเหตุก็ย่อมมีอยู่แล้วค่ะ ยิ่งถ้าเป็นการเดินทางแบบผจญภัยด้วยแล้ว มีการเข้าป่า มีการปีนเขา ยิ่งมีโอกาสสูงมากๆเลย ล่าสุดนะคะ ที่มีข่าวของนักท่องเที่ยวเนี่ยมีการกางเต็นท์แล้วเกิดเหตุการณ์ฝนตกค่ะ เกิดฟ้าผ่าขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสีย เหตุการณ์นี้ค่ะ ก็แสดงให้เราเห็นว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยอะค่ะ
พูดง่ายๆว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อการไปเที่ยวอาจจะไม่สนุก เพราะฉะนั้นเราจะอุ่นใจได้อย่างไร มันมีอะไรพอจะเป็นหลักประกันให้เราได้บ้าง
ในส่วนแรกนะคะอยากจะแนะนำค่ะ ก่อนการเดินทางทุกครั้งเนี่ยให้เราตรวจเช็คนะคะ สภาพรถของเรานะคะให้พร้อมสำหรับการเดินทางนะคะ อย่างที่2เนี่ยยาประจำตัวของเราเนี่ยควรจะพกติดตัวไว้นะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินจำเป็นมากๆนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ New Normal นะคะ พระเอกกับนางเอกที่จำเป็นและขาดไม่ได้เลย ก็จะเห็นจะเป็นหน้ากากอนามัย แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ
แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวของเราจะทำยังไงดีครับ
ตรงส่วนนี้ค่ะอยากจะแนะนำนะคะให้ทุกๆท่านเลยเนี่ยซื้อในส่วนของประกันการเดินทางติดตัวไว้ค่ะ เบี้ยประกันภัยเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ 55 บาทเท่านั้น ให้ความคุ้มครองสูงถึง 2 ล้านบาทค่ะ
มันคุ้มครองอะไรบ้างล่ะครับ
คุ้มครองกรณีที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางค่ะ ส่วนที่2เนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเราเดินทางแล้วไปทานอาหารต่างถิ่น แล้วทำให้เกิดท้องเสียหรือป่วยเป็นโรคอาหารเป็นพิษ ตรงนี้ก็มีความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลให้ด้วย โดนยกเลิก flight บิน หรือว่า flight บินถูกเลื่อนการเดินทางนะคะ ก็จะมีค่าชดเชยให้นะคะ แล้วตัวที่ 4 ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋าเดินทาง บางทีได้รับล่าช้าก็จะมีค่าชดเชยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ กรณีที่เกิดเหตุการณ์ต้องเคลื่อนย้ายฉุกเฉิน อย่างเช่นรถ emergency อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความคุ้มครองตรงส่วนนี้ให้ด้วย
เพียงโทรมาที่
1737 หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ www.tqm.co.th ค่ะ แล้วก็ช่องทางไลน์ค่ะ TQM Insurance Broker นะคะ
เริ่มต้นเพียง 55 บาท 1737 ตลอด 24 ชั่วโมง สแกน QR Code เข้าไปดูในไลน์ก็ได้ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประกามานะครับ
ยินดีค่ะ
ชุมทางดาวทอง